รู้ไหมว่า Canva มี AI ช่วยสร้างภาพสวยๆ แอนิเมชันเจ๋งๆ ฟรีด้วยนะ วาดรูปไม่เป็น ตัดต่อไม่เก่ง ไม่เป็นไร ทำยังไงดูเลย สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิญ Panraphee เคยไหมคะ อยากจะวาดภาพภาพหนึ่งแต่ก็คิดไม่ออกว่าจะวาดภาพอะไร วาดแบบไหนลงสียังไง โอ้ย หัวหมุน งั้นใช้วิธีนี้เลย Text to Image บน Canva แค่พิมพ์พิมพ์พิมพ์บอกให้ AI ของ Canva วาดภาพให้เราเลย เริ่มต้นเปิดชิ้นงานขึ้นมาก่อน จากนั้นก็กด Apps ตรงแถบทางซ้าย แล้วก็เลื่อนหา Text to Image จากนั้นก็พิมพ์ข้อความว่าอยากได้ภาพอะไร ลักษณะแบบไหน แล้วก็เลือกสไตล์ แล้วก็อัตราส่วนที่ต้องการ แล้วกด Create your image แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง นี่ได้ภาพมาแล้ว แต่ถ้ายังไม่ถูกใจก็กด Create again หรือว่าสร้างอีกรอบ ก็เลือกเลยค่ะ เลือกจนกว่าจะพอใจ เจอที่ชอบแล้วก็นำมาใช้ได้เลย แต่ถ้าเราอยากจะแก้ไขอีกนิดนึง ก็ไม่ต้องไปอาศัยแอปอื่นหรือไปทำที่ไหน ใช้ Canva นี่แหละค่ะ เราสามารถที่จะตัดแปะได้เลยด้วยฟีเจอร์นี้ Magic Edit กดที่ภาพที่ต้องการแก้ไขแบบนี้ จากนั้นก็กด Edit Photo แล้วก็นี่เลยค่ะ เครื่องมือ Magic Edit ก็ให้เรากดเข้าไปเลย ขั้นแรกให้เราเลือกขนาดของแปรง แล้วก็ระบายตำแหน่งที่เราต้องการแก้ไข แล้วกด Continue ไปสู่ขั้นตอนที่ สอง พิมพ์อธิบายว่าเราต้องการจะเพิ่มหรือว่าเปลี่ยนอะไร แล้วก็กด Generate ผลลัพธ์ที่เราพิมพ์ก็จะขึ้นมา สี่ แบบ เลือกอันที่ชอบได้เลยค่ะ แต่ถ้ายังไม่ถูกใจ สร้างใหม่กันได้อีก กด Generate New Results เสร็จเรียบร้อยก็กดที่ Done ทีเนี้ยพอได้ภาพและอยากจะได้แอนิเมชันบ้าง ใช้ฟีเจอร์นี้เลย แอนิเมชันสามารถที่จะลากรูปภาพไปมาก็ทำแอนิเมชันได้แล้ว เริ่มจากอย่างนี้ค่ะ ก็กดที่รูปภาพหรือว่ากราฟิกที่ต้องการจะทำแอนิเมชันแล้วก็กด Create an Animation ได้เลย แล้วก็ลากไปเลยค่ะ ไปตรงนู้นด้วย นี่ด้วย เสร็จแล้วเราเลือกรูปแบบการเคลื่อนไหวตามที่ต้องการ จากนั้นก็กด Done เป็นอันเรียบร้อย เท่านี้ก็เรียบร้อย การทำแอนิเมชันไม่ยุ่งยากอีกต่อไป และข้อนี้แถมให้ค่ะ ไม่มี AI แต่ก็จะช่วยให้การพรีเซนต์ของเราไม่น่าเบื่อมีสีสันมากยิ่งขึ้น ด้วยการใช้คีย์ลัดเหล่านี้ ตอนที่เรานำเสนอหรือว่าพรีเซนต์เนี่ยก็กดที่ไอคอนรูปคีย์บอร์ด จะมี Magic Shortcut ที่ใช้เรียกแอนิเมชันที่มาพร้อมกับ Sound Effect ให้เราเลือก เช่น กด C คือไอคอนลูกปลาหรือเศษกระดาษสีสี กด D ก็คือเสียงกลอง กด U คือการเปิดหรือปิดม่าน แต่ถ้าใครจำไม่ได้ก็ใช้เมาส์หรือว่าใช้มือคลิกบนหน้าจอค่ะ และถ้าใครจำคีย์ลัดทั้งหมดได้เนี่ย ก็สามารถกดตัวอักษรและตัวเลขต่างๆบนคีย์บอร์ดไปได้เลย จังหวะการตบ Sound Effect ก็จะ smooth กว่าค่ะ เป็นยังไงคะ การ present ของเราก็จะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป และก็ต้องขอขอบคุณ เอ็ม อี เอ หรือการไฟฟ้านครหลวง พลังงานเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานครที่ร่วมสนับสนุนรายการนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ